สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าประวัติของพลเอกสุจินดา คราประยูร นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า ของประเทศไทย ขอเชิญทุกคนมารับฟังกันเลยค่ะ ประวัติส่วนตัว พลเอกสุจินดา คราประยูร เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหา พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นบุตรคนสุดท้องของนายจวงกับนางสมพงษ์คราประยูร มีพี่สาวสองคน และได้สมรสกับคุณหญิงวันนีคราประยูร มีบุตรชายสองคน การศึกษา พลเอกสุจินดา คราประยูร เริ่มศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนปิยวิทยา และระดับมัธยมต้นที่โรงเรียนทวีธาภิเษก ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ย้ายไปเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า ที่จังหวัดหนองคาย ก่อนกลับมากรุงเทพเรียนจนจบมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนวัดราชบพิตร และจบมัธยมศึกษาปีที่ แปด จากโรงเรียนอำนวยศิลป์ ภายหลังสอบเข้าเรียนเตรียมเพศที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่เรียนได้เพียงหนึ่งปี จึงสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารและศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หลักสูตรเวสต์พอยต์รุ่นที่ห้า นอกจากนี้ยังสำเร็จการศึกษาหลักสูตรผู้บังคับกองพันทหารปืนจากฟอสซิล รัฐโอคลาโฮมา สหรัฐอเมริกา สำเร็จหลักสูตรเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบสี่ เป็นอันดับหนึ่ง และสำเร็จหลักสูตรเสนาธิการทหารบกสหรัฐอเมริกาจากฟอร์ตเลเวอร์เวิร์ธ การรับราชการของพลเอกสุจินดา คราประยูร เข้ารับราชการทหารตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้รับยศว่าเป็นว่าที่ร้อยตรีในปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง เคยไปราชการสงครามเวียดนาม และดำรงตำแหน่งสำคัญหลายระดับในกองทัพบก ต่อมาเป็นผู้บังคับบัญชาการทหารบกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม และผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดา คราประยูร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า ของประเทศไทย ประกาศพระบรมราชโองการเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงลงพระปรมาภิไธยในประกาศพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ ประธานสภารักความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีจำนวน ห้าสิบ ตำแหน่ง พลเอกสุจินดา คราประยูร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในวันที่ หก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐบาลแถลงนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ต่อรัฐสภาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่หนึ่ง สมัยสามัญครั้งที่หนึ่ง
เราสู้โดยสันติวิธี หมอบลงนั่งลงหมอบหมอบลงอย่าวิ่งหมอบลง
ที่หนึ่ง และพลเอกสุจินดาคราประยูรมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นองเลือดครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทย ขนานนามได้ว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ เกิดจากการที่พลเอกสุจินดาคราประยูรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่ได้รับจากการเลือกตั้ง ทำให้ประชาชนออกมาประชุมประท้วง รัฐบาลใช้กำลังสลายการชุมนุมเกิดความรุนแรงสุดท้ายพลเอกสุจินดาลาออกจากตำแหน่ง เหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประชาธิปไตยไทย ภายหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกสุจินดาคราประยูรได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีนายมีชัยฤชุพันธุ์ รองนายกรัฐมนตรี ได้ทำหน้าที่รักษานายกรัฐมนตรีแทนเป็นชั่วคราว และในปัจจุบัน พลเอกสุจินดาคราประยูรได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยโรคชราที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี และนี่คือประวัติทั้งหมดที่หนูได้รวบรวมมา ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบ